สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องอิกคิวซัง channel วันนี้ผมจะพาไปซื้อของขวัญปีใหม่นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย let's go เอาอะไรดีครับ จะเอาไว้จับของขวัญนะ ผมก็เริ่มไม่ถูกแล้วเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเอาอะไรดีครับ เอาวันนี้ครับท่านผู้ชม ไป
จ่ายตังค์
ได้มาแล้วนะครับ กับอันนี้นะครับ มีราคา 79 บาทนะครับ
ดูรถด้วย
เดี๋ยวเราไปจ่ายบิลกันเลยครับ ไปกันเลย นี่ครับ รอเช็คบิลแป๊บนึงนะครับ ไม่รับครับ
ของลูกค้าหนึ่งรายการ79 บาท รับมา80 บาทได้ตังค์
ก็คิดเงินเสร็จแล้วนะครับ ราคาทั้งหมด 79 บาท คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอิกคิวซัง channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอปุนปุน ตัวอย่างคลิปต่อไปพบกับ โรงเรียนผมจัดงานคริสต์มาสเนี่ยคือซานต้านะครับ จะเป็นของขวัญนะครับ ผมจะได้อะไรไปลุ้นกัน รับชมได้วันเสาร์ที่ 1 ธันวาคมนี้ครับ